สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังสังขยาใบเตยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสูตรขนมปังนุ่มๆอร่อยๆอยู่นะครับ สูตรนี้รับรองได้เลยว่านุ่มถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ขนาด Daddy ทำทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนแล้วตัวขนมปังเนี่ยก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยนะครับ ส่วนไส้สังขยาใบเตยเนี่ยก็มีความเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับ แถมมีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยครับ รับรองว่าถ้าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับ Daddy ใช้ใบเตย 50 กรัมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับน้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร จากนั้นเรานำไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของสังขยาใบเตยนะครับ เราใช้น้ำใบเตยเข้มข้น 100 มิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง กะทิ 200 มิลลิลิตร นมสดชนิดจืด 100 มิลลิลิตร แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือ 1/8 ช้อนชา เนยสดชนิดจืด 40 กรัมครับ ต่อไปในส่วนของขนมปังนะครับ เราใช้แป้งขนมปังตรายานอวกาศ 350 กรัม น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 80 กรัม นมสดชนิดจืด 100 มิลลิลิตร ไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟอง เนยสดชนิดจืด 40 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือเศษ1/4 ช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นแรกเรานำแป้งขนมปัง น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ แล้วก็ยีสต์ใส่ลงในโถตีขนมปังครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปครับ ตีต่ออีกเล็กน้อยให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยละลายเข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะครับ นี่นะครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ พอใส่เนยสดชนิดจืดลงไปแล้วเราตีด้วยความเร็วต่ำ3 นาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ พอเนยละลายเข้ากันดีแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ 20 นาทีครับ พอใกล้ได้เวลาแล้วเรานำโถสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะครับเวลาเราพักแป้งตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับโถครับ พอเราตีประมาณ 20 นาทีจนแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้แป้งที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับจากนั้นเราก็นำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็พักใส่โถพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือรอให้แป้งขึ้นฟูเป็น 2 เท่าครับ วันนี้ Daddy ใช้ถาดฟอยล์เบอร์ 4504P ขนาด 440 มิลลิลิตรนะครับตัวนี้ก็จะมีฝาปิดมาให้เลยนะครับพอเราอบเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับพอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยครับ พอไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ 25 กรัมเท่าๆกันครับวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณ 26 ก้อนครับ นี่นะครับเราตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนละ 25 กรัมจากนั้นเราก็แผ่แป้งออกเราก็จีบให้เป็นลูกกลมๆคลึงอีกครั้งหนึ่งให้กลมๆนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาวางใส่บนถาดฟอยล์ได้เลยครับ ใน 1 ถาดเราจะใส่แป้งทั้งหมด 4 ลูกครับจากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้แบบนี้อีกประมาณ 20 นาทีครับ นี่นะครับเราปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆแล้วก็ใส่ในถาดปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีครับระหว่างรอเราก็จะมาทำไส้สังขยาใบเตยกันนะครับอย่างแรกเราใส่ไข่ไก่ลงในอ่างผสมตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเราตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมนมสดชนิดจืดลงไปตามด้วยกะทิ น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับจากนั้นก็ใส่เกลือแล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปครับ ตีไปเรื่อยๆจนแป้งข้าวโพดเนี่ยละลายเข้ากันเลยนะครับพอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำมากรองอีกหนึ่งรอบนะครับตัวไส้สังขยาของเราเนี่ยจะได้เนียนครับ พอเรากรองเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆนะครับจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆครับ พอไส้สังขยาข้นแล้วก็หนืดแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ปิดไฟยกลงจากเตาจากนั้นเราก็นำเนยสดชนิดจืดใส่ลงไปครับเราจะใส่เนยตอนที่ไส้สังขยายังร้อนๆอยู่นะครับตัวเนยก็จะได้ละลายเข้ากันครับตัวเนยเนี่ยจะช่วยให้ไส้ของเราเนี่ยเงาสวยแล้วก็มีความหอมด้วยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 10-15 นาทีครับก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ 10 นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปแดดดี้จะนำนมสดชนิดจืดมาทาที่หน้าขนมปังด้วยนะครับ ตัวหน้าขนมปังจะได้ไม่แห้งแล้วก็มีสีสวยด้วยครับ นี่นะครับ ทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับ พอเราทานมสดชนิดจืดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับแดดดี้จะอบด้วยถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 10-15 นาทีตัวขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ พอเรานำขนมปังออกจากเตาปุ๊บ เราก็จะนำเนยสดชนิดจืดมาทาที่หน้าขนมปังอีกทีหนึ่งครับ ทาตอนที่ขนมปังยังร้อนๆอยู่นะครับ ตัวเนยเนี่ยจะได้ละลายเคลือบที่หน้าขนมปังนะครับ ตัวเนยเนี่ยก็จะให้ความหอมแล้วก็หน้าขนมปังก็จะได้มีความเงาสวยด้วยครับ จากนั้นเราก็พักขนมปังทิ้งไว้ให้เย็นครับพอเย็นแล้วเราก็จะนำมาเจาะรูด้วยมีดปลายแหลมนะครับ แล้วเราก็ใช้ตะเกียบเนี่ยคว้านตรงกลางให้มันกวงนะครับ เราจะได้ใส่ไส้สังขยาใบเตยลงไปครับ นี่นะครับ ใช้มีดปลายแหลมเจาะเป็นรูก่อน แล้วเราก็ใช้ตะเกียบเนี่ยคว้านด้านในให้มันมีรูกลวงๆนะครับ เราจะได้ใส่ไส้สังขยาลงไปได้เยอะๆครับ เรากลับมาดูที่ไส้สังขยาของเรานะครับ หลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะครับ เรานำมาคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะเทใส่ในถุงบีบครับ เสร็จแล้วเราก็มัดปากให้แน่น แล้วแดดดี้ก็จะตัดปลายถุงบีบให้เป็นรูเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาเสียบตรงรูที่เราเจาะไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็บีบไส้ใส่เข้าไปให้เต็มเลยครับ นี่นะครับ เสียบลงไปแล้วก็บีบให้ไส้เนี่ยเต็มจนล้นออกมาเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูขนมปังสังขยาใบเตยครับ เพื่อนๆก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือว่านำไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ สูตรนี้ตัวแป้งขนมปังเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับทำข้ามวันข้ามคืนตัวแป้งขนมปังก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยนะครับ ขนาดเราแช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะครับ เอาออกมาทานอีกรอบหนึ่งก็ยังนุ่มอร่อยอยู่เลยนะครับ ส่วนตัวไส้สังขยาใบเตยเนี่ยก็มีความเนียนนุ่มละมุนรสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับ แถมมีความหอมของใบเตยด้วยนะครับ เป็นเมนูที่เข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆเอาไปทำทานทำขายได้เลยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานนี่จะต้องติดใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ